บทที่สิบห้า ปริยานุชมองดูพงศูนย์นิดหนึ่งเมื่อถูกถามและในที่สุดเธอก็ได้บอกเขาตามความรู้สึกอันแท้จริงจากหัวใจของเธอเองว่า น้อย น้อยคิดถึงคุณพงศูนย์จริงๆค่ะ น้อยเป็นห่วงและไม่สบายใจเลยเมื่อน้อยทราบว่าคุณพงศูนย์ไม่สบาย ผมขอบใจคุณน้อยมากผมคิดว่าคุณน้อยจะไม่มาสุริยาน้อยเสียอีก เขาพูดเสียงแจ่มใส ใบหน้าแช่มชื่นราวกับไม่ใช่คนป่วย น้อยสัญญาว่าจะมาก็ต้องมาสิคะนี่พอคุณลุงขุนไปบอกว่าคุณพงษ์ไม่สบายน้อยก็รีบมาทันที ปริยานุชพูดพร้อมกับหัวเราะเบาๆต่อไปนี้ผมจะไม่แคลงใจอะไรอีกเพราะผมรู้แล้วว่าคุณจะไม่ทิ้งผมไป นายสุริเยนพูดพร้อมกับยิ้มอย่างมีความสุข ตอนนี้น้อยก็ขอขอบพระคุณคุณพลศูนย์บ้างค่ะที่เชื่อน้อยเข้าใจน้อยดี เธอพูดกับเขาอย่างสนิทสนมราวกับเธอคือนาฏวดี คุณน้อยจะอยู่สุริยาน้อยสักกี่วันครับ พงศูนย์ถาม น้อย น้อยจะอยู่จนกว่าคุณพงศูนย์หายค่ะ ถ้าเช่นนั้นคุณพงศูนย์ของคุณน้อยจะเจ็บอยู่เช่นนี้ตลอดไป เขาบอกเธอด้วยใบหน้ายิ้มแย้ม ซึ่งทำให้ปริยานุชพลอยสบายใจไปด้วยเมื่อแลเห็นเขามีความสุข ไม่ได้หรอกค่ะคุณพงศูนย์ขี้โกงน้อยนี่คะ เด็กสาวเอียงคอโต้ตอบอย่างน่าเอ็นดูชายหนุ่มผู้พิการหัวเราะชอบใจด้วยเสียงอันแจ่มใสซึ่งเมื่อปริยานุชจากสุริยาน้อยอีกครั้งเด็กสาวมองดูความแจ่มใสเป็นสุขของเขาอย่างเวทนาสงสาร ต่อจากนั้นพอถึงเวลารับประทานยาปริยานุชก็ทำหน้าที่เป็น ให้เขารับประทานยาแทนนายแพทย์บุญทวีซึ่งชายหนุ่มก็ได้รับประทานอย่างว่าง่ายและไม่มีกิริยาท้อแท้เบื่อหน่ายดังเช่นเคย บัดนี้สุริยาน้อยได้กลับมามีชีวิตชีวาสดชื่นแจ่มใสขึ้นอีกครั้งเพราะเสียงพูดเสียงหัวเราะตลอดจนเสียงอ่านหนังสือของปริยานุชดังนั้นเธอจึงเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดของบ้านสุริยาน้อย โดยเฉพาะอย่างยิ่งสำคัญและมีค่ายิ่งสำหรับพงศูนย์สุริเยนผู้น่าสงสาร พอนางสาวนวกิจคนสุดท้ายมาอยู่ สุริยาน้อยได้ไม่กี่วันอาการของพงศูนย์ก็ทุเลาจนเกือบจะหายเป็นปกติ คนไข้ดูเหมือนจะไม่กล้ำ ไข้ดูจะเหมือนไม่กล้ำกลายเข้ามาจับเขาอีก ดังนั้นเมื่ออาการของเขาเป็นที่ไว้ใจได้ นายแพทย์บุญทวีจึงได้เดินทางกลับกรุงเทพ โดยเขาได้ตระเตรียมยาสำหรับรับประทานไว้ให้อย่างพร้อมเพรียง เพราะเหตุว่าท่านขุนยังเป็นห่วงคุณพงษ์และมีความประสงค์จะพักผ่อนอยู่ที่สุริยาน้อยสักสองสามวัน ท่านขุนจึงได้ให้นายแพทย์บุญทวีกลับไปผู้เดียวก่อน โดยมอบให้นายมั่นเป็นผู้ขับรถไปส่งจนถึงกรุงเทพ สายตาเกือบทุกคู่ที่อยู่ในร้านนั้น พากันจับจ้องไปยังจุดจุดเดียวกันนั่นคือ ร่างอันแบบบางแต่ได้สัดส่วนของสตรีสาวผู้ซึ่งอยู่ในชุดกระโปรงแบบทันสมัย สีฟ้าสดใส ส่วนสตรีที่เดินเคียงข้างเธอผู้นั้นไม่มีอะไรน่าสนใจ เพราะวัยของหล่อนเข้าสู่วัยกลางคน ทุกคนจะสนใจก็ตรงที่พากันคิดว่าหล่อนคงจะเป็นผู้ให้กำเนิดของสตรีผู้งดงามดุจภาพปั้นโดยประติมากรฝีมือเอกเท่านั้น กัมพู คุณแลเห็นผู้หญิงในชุดสีฟ้านั้นไหม สวยเหลือเกิน ผิวสวย รูปร่างสวย ใบหน้าสวย และหาที่ติไม่ได้เลย ผู้พูดเป็นชายผิวคล้ำ หน้าตาสะสวยราวกับผู้หญิง ดวงตาของเขาเป็นประกายเพ้อฝัน และบอกความเจ้าชู้ เมื่อกระซิบพรรณนาความงามของสตรีที่ก้าวเข้ามาในร้านอาหาร ที่เขากับสหาย ผู้ซึ่งเขาเรียกว่ากัมพูนั่งอยู่ เห็น ชายหนุ่มผู้ที่ถูกเรียกว่ากัมพูตอบสั้นๆ ทั้งมีสีหน้าบอกความคิดคำนึงอะไรบางอย่าง คุณคิดอะไรอยู่นะกัมพู ชายหนุ่มคนแรกซัก เมื่อเห็นสีหน้าและแววตาของสหายบอกถึงความครุ่นคิด ผมกำลังคิดว่าผมเคยเห็นเธอที่ไหนหนอ กัมพูหรืออีกนะหนึ่งหรืออีกนัยยะหนึ่ง นายแพทย์กัมพูไพชยนต์ตอบ คุณเคยรู้จักเธอหรือ อีกฝ่ายหนึ่งรีบถามอย่างกระตือรือร้น กัมพูส่ายหน้าปฏิเสธ เปล่า ผมไม่รู้จักเธอ แต่ก็ดูเหมือนจะเคยเห็นเธอมาแล้ว มันเป็นการแต่การเคยเห็นเท่านั้น วิรัต นึกว่าคุณจะรู้จักเสียอีก ผมจะได้ขอให้แนะนำให้รู้จักกับเธอ บอกตรงๆว่าผมติดใจ วิรัต รัตนวงศ์รีบสารภาพออกมาอย่างเปิดเผย ซึ่งทำให้นายแพทย์หนุ่มผู้เป็นสหาย หัวเราะออกมาเบาๆอย่างขบขัน คุณนี่เมื่อไหร่จะเลิกเจ้าชู้สักทีหนอ กัมพูพูดยิ้มยิ้ม คุณอย่าลืมนะกัมพูว่าผมและคุณยังเป็นโสด เรายังไม่มีข้อกั้นความรัก ให้จำกัดอยู่ในเขตที่กั้น วิรัตพูดและไม่ยอมสบสายตา และไม่ยอมละสายตาจากโต๊ะอาหารที่มีเทพธิดาสีฟ้านั่งอยู่ อย่างนี้นี่เล่า คุณถึงไม่ยอมแต่งงานจนแล้วจนรอด คุณคงกลัวจะถูกกั้นคอกความรักนั่นเอง กำภูว่า คุณว่าแต่ผม ก็คุณล่ะ เมื่อไหร่จะแต่งสักที วิรัตย้อน ผมกับคุณมันผิดกันวิรัต ผมไม่ใช่คนรูปหล่อ เป็นที่ต้องตาของผู้หญิงอย่างคุณ หนึ่ง ซ้ำ งานของผมยังทำให้ผมไม่มีเวลาที่จะเอาใจใส่กับความงามของผู้หญิงอีกหนึ่ง พรุ่งนี้ผมก็จะต้องเดินทางไปประจวบคีรีขันธ์อีกแล้ว คุณไปทำไมที่นั่น วิรัตซัก ไปดูตาให้เพื่อนเขา นายแพทย์หนุ่มตอบ วิรัตพยักหน้ารับรู้ แล้วก็ไม่ได้ติดใจซักถามอะไรอีก เพราะมัวสนใจเจ้าของความงามในชุดสีฟ้า ครั้นแล้วเขาก็ต้องทวนคำว่านาฏวดีอยู่ในใจ เมื่อได้ยินสตรีสองคนที่นั่งอยู่โต๊ะใกล้ๆ เขาพูดกันว่า นั่นไง พี่สาวของนุชเขา ชื่อนาฏวดี สวยจังนะ นาฏวดี รูปงาม นามก็เพราะ วิรัตลำพึงอยู่ในใจ ส่วนกำภูนั้นพอได้ยินคำว่านาฏวดีเข้า ก็ต้องเพิ่มความคิดถึงสตรีในชุดสีฟ้านั้นขึ้นอีก เพราะดูเหมือนเขาจะได้ยินชื่อนี้จากใครคนหนึ่ง บ่อยที่สุด ดังนั้นพอแยกจากวิรัตมาแล้ว กำภูจึงยังอดที่จะคิดถึงสาวน้อยผู้งดงามยิ่งในชุดสีฟ้า ซึ่งมีชื่อว่านาฏวดีไม่ได้ กำภูไม่ได้คิดถึงเธอผู้นั้นอย่างที่วิรัตสหายรักของเขากำลังคิดถึง หากแต่กำลังคิดสงสัยว่าเขาเคยแลเห็นและได้ยินชื่อนี้จากที่ใด ครั้นแล้วนายแพทย์หนุ่มก็ต้องอุทานออกมาเบาๆอย่างดีใจ เมื่อเขาได้คิดว่าเขาได้ยินคำว่านาฏวดีบ่อยที่สุดจากพงศูนย์สุริเยนนั่นเอง และเขาได้แลเห็นนาฏวดีก็จากภาพถ่ายซึ่งพงศูนย์ได้เอามาอวดเขา นาฏวดี ใช่แล้ว คู่มั่นของพงศูนย์นั่นเอง คู่มั่นสวยและน่ารักอย่างนี้นี่เล่า พงศูนย์ถึงได้ภูมิใจในคู่มั่นของเขานัก กำภูหวนคิดถึงสหายผู้พิการ ซึ่งเขากำลังจะเดินทางไปช่วยเหลือ และแล้วเขาก็ไม่สบายใจ เมื่อคิดถึงคำพูดของวิรัต รัตนวงศ์ก่อนที่จะจากกันว่า ผมจะต้องพยายามรู้จักผู้หญิงที่ชื่อนาฏวดีคนนี้ให้ได้กำภู เพราะผมรู้สึกว่าเธอเท่านั้นที่จะเป็นผู้กั้นข้อความรักของผมไว้ในขอบเขตของเธอได้ การที่กำภูรู้สึกไม่สบายใจก็เพราะ เขารู้จักวิรัตดีว่าเป็นผู้ชายเจ้าชู้ และดูเหมือนเขาจะมีเสน่ห์สำหรับผู้หญิงไม่น้อย จนผู้ชายด้วยกันบางคนรู้สึกอิจฉา ข้อสำคัญก็คือ วิรัตไม่เคยละความพยายามในทุกสิ่งที่เขาปรารถนา ถ้าพบวิรัตอีกเห็นจะต้องบอกให้เขาเลิกสนใจนาฏวดีเสียที เพราะเธอมีคู่มั่นแล้ว กำภูพึมพำบอกกับตนเอง ด้วยเขาเกรงว่าจะมีเรื่องยุ่งยากเกิดขึ้น ทางด้านสุริยาน้อยนั้น บัดนี้พงศูนย์สุริเยนได้หายป่วยเป็นปกติแล้ว แต่ปริยานุชและเจียนก็ยังไม่ได้กลับกรุงเทพ ทั้งนี้ก็เพราะพงศูนย์ได้ขอร้องให้เธออยู่รอฟังคำตอบของนายแพทย์กำภูพร้อมกับเขา ซึ่งปริยานุชจำต้องปฏิบัติตามคำขอร้องของนายพงศูนย์ ดังนั้นนอกจากจะเดินทางไปกรุงเทพเพื่อรับนายแพทย์กำภูไพชยนต์มาสุริยาน้อยแล้ว คุณชาญอรรถการยังต้องรีบไปขออนุญาตคุณปานีเรื่องปริยานุชอีก ที่เธอจะต้องอยู่ที่สุริยาก่อน เกินกำหนดอีกประมาณห้าวันหรือเจ็ดวัน ซึ่งคุณปราณีก็เต็มใจ อนุญาต พงศูนย์สุริเยนเต็มไปด้วยความร่าเริงแจ่มใส ในเมื่อขณะนี้เขามีปริยานุชผู้ซึ่งเขาเข้าใจว่าเป็นคู่มั่นอยู่ใกล้ๆ ซ้ำเขายังเป็นความมีความสุขในการกระทำของนายแพทย์กำภูไพชยนต์ เพราะบางทีเขาอาจจะพ้นจากการเป็นคนพิการในเร็ววันนี้ก็เป็นได้ ปริยานุชมองดูใบหน้าอันแจ่มใสของพงศูนย์ด้วยความสบายใจ และพลอยรู้สึกร่าเริงแจ่มใสไปกับความสุขความหวังของเขาด้วย น้อยสบายใจเหลือเกินค่ะ ที่แลเห็นคุณพงศูนย์สบายใจ อย่างเช่นในขณะนี้ ปริยานุชบอกเขาขณะที่เธอพาเขาเดินไปยังหาดทรายอันยาวเหยียด ในตอนเย็นวันนั้น ผมจะเป็นสุขเช่นนี้ตลอดไป เมื่อมีคุณน้อยอยู่ใกล้ๆ อีก อีกหน่อย พอตาของคุณพงษ์หายแล้ว คุณอาจจะลืมน้อยก็ได้ค่ะ เด็กสาวพูดด้วยน้ำเสียงแผ่วเศร้า ซึ่งนายสุริเยนเพิ่งได้ยินเป็นครั้งแรกจากนาฏวดีคนนี้ของเขา ผมไม่มีวันที่จะลืมคุณน้อยได้ชั่วชีวิต พงศูนย์บอกด้วยน้ำเสียงเน้นหนัก ซึ่งทำให้ปรียานุชยิ้มกับตนเองอย่างหม่นหมองเมื่อคิดว่า ถูกต้องแล้วค่ะ น้องทราบดีว่าคุณพงศูนย์ไม่มีวันที่จะลืมพี่น้อยของน้องได้ชั่วชีวิต เด็กสาวไม่เข้าใจตนเองว่าอะไรหนอเป็นต้นเหตุให้เธอรู้สึกหมองเศร้าอย่างประหลาดใจ เมื่อคิดว่าอีกหน่อยพอพงศูนย์หายจากตาพิการแล้ว เธอก็คงจะไม่มีความอะไรสำคัญอะไรสำหรับเขาอีก ในเมื่อเธอเป็นเพียงปรียานุช เธอไม่ใช่นาฏวดี เธอไม่ใช่คุณน้อยของเขา ทำไมคุณน้อยเงียบไป นายสุริเยนถามเบาๆ เมื่อไม่ได้ยินคู่มั่นของเขาโต้ตอบว่ากระไร น้อย น้อยกำลังคิดถึงวันที่คุณพงศูนย์หายจากตาพิการค่ะ เด็กสาวตอบอ้อมแอม และวันแรกวินาทีแรกที่ผมได้แลเห็นความงดงามของโลกอีกครั้งหนึ่ง ผมขอแลเห็นหน้าคุณน้อยของผมเป็นคนแรก ค่ะ น้อยจะเป็นผู้แสดงความยินดีกับคุณพงษ์เป็นคนแรกเช่นกัน ปรียานุชฝืนใจบอกเขา และต่อจากนั้นผมก็จะไม่ให้คุณน้อยห่างจากสายตาของผมอีก พงศูนย์บอกเสียงอ่อนโยน พรุ่งนี้แล้วใช่ไหมคะ ที่ลุงขุนจะพาคุณหมอกัมพูมาที่สุริยาน้อยนี่ เด็กสาวเลี่ยงถามถึงนายแพทย์กัมพูเสีย ด้วยเธอไม่ปรารถนาที่จะได้ยินคำรำพันถึงความรักของเขากับเธอบ่อยนัก ครับ พรุ่งนี้กัมพูเขาจะมา คุณน้อยทราบหรือเปล่าครับว่ากัมพูเขาอยากเห็นคุณน้อยมานานแล้ว และในครั้งนี้เขาก็จะได้แลเห็นสมปรารถนา ชายหนุ่มพูดยิ้มยิ้ม คุณหมอกัมพูอยากแลเห็นน้อยเหรอคะ เด็กสาวทวนคำถามอย่างไม่สู้สบายใจนัก ถูกแล้ว กัมพูอยากเห็นตัวจริงของคุณน้อย หลังจากที่เขาเคยแลเห็นภาพถ่าย พงศูนย์บอก ซึ่งทำให้ปรียานุชเบิกตาโตไป เบิกตาโตใบหน้าเผือด เคยแลเห็นภาพถ่าย คุณหมอกัมพูเคยเห็นภาพถ่ายของน้อยเหรอคะ เธอแข็งใจถามอย่างอ่อนแรง ครับ ผมเคยให้เขาดู เขายังพูดว่าคุณน้อยสวยมาก เขาอยากจะแลเห็นตัวจริงสักครั้ง คำพูดของชายหนุ่มผู้พิการ เริ่มทำให้ปรียานุชอึดอัดไม่สบายใจ ด้วยเกรงว่าความลับต่างๆจะถูกเปิดเผย เมื่อเธอถูกแนะนำให้รู้จักกับนายแพทย์กัมพูไพชยนต์ พ่อขุนชาญได้พูดกับเธอว่าต่อหน้านายแพทย์ผู้นี้ เธอต้องแสดงเป็นนาฏวดีด้วย เพราะท่านขุนยังไม่ต้องการให้เขารู้อะไรมากไป จนกว่าจะถึงเวลาอันสมควร ลุงขุนของเธอคงยังไม่รู้หรอกว่านายแพทย์กัมพูเคยแลเห็นภาพถ่ายของพี่สาวเธอ เพราะฉะนั้นเมื่อมาแลเห็นเธอเข้า เขาย่อมจะรู้และจำได้ว่าเธอไม่ใช่นาฏวดี ถ้าขุนชาญร่วมเดินทางกลับมาสุริยาแล้ว เนาะถ้าขุนชาญร่วมเดินทางกลับมาสุริยาน้อยกับนายแพทย์กัมพูด้วย เธอก็จะมีทางออกให้ท่านขุนรีบบอกความจริงกับกัมพูและขอให้เขาร่วมมือด้วย แต่ถ้าท่านขุน เพียงแต่จะให้ทิมขับรถมาตามลำพัง เธอจะทำอย่างไร ปรียานุชเฝ้าคิดคำนึงด้วยความหวาดวิตก ดังนั้นเธอจึงรีบชวนพงศูนย์กลับสุริยาน้อย เพราะเธอไม่อาจที่จะฝืนพูดจาให้เป็นที่เบิกบานสำราญใจได้อีก คืนนั้นปรียานุชเฝ้าปรึกษาหารือกับเจียน คนของเธอจนดึกดื่น ด้วยความวิตกกังวลใจในการมาสุริยาน้อยของนายแพทย์กำภู แต่เจียนก็ไม่อาจที่จะให้ข้อคิดเห็น หรือแนะนำอะไรเธอได้ นอกจากจะเฝ้าปลอบโยนเธอให้คลายกังวลในข้อที่ว่า ถึงนายแพทย์กำภูจะรู้ว่าเธอไม่ใช่ราชวดี เขาก็อาจจะไม่พูดอะไรออกมาต่อหน้าพงศูนย์ก็ได้ เพราะเขาย่อมจะรักษามารยาทอันดีงามไว้ อันอาจอันอาจทำให้เธอมีเวลาจะตกลงขอความร่วมมือจากเขา ซึ่งเขาคงจะเต็มใจให้ความร่วมมือกับเธอ เมื่อรู้ถึงเจตนาของเธอที่มีต่อสหายของเขา แม้จะคิดว่ากัมพูอาจยินดีร่วมมือกับเธอ คืนนั้นปรียานุชก็ยังเต็มไปด้วยความหวาดวิตก และหลับไปด้วยความยากลำบาก และหลับไปด้วยความลำบากยากเย็น เช้าวันรุ่งขึ้น พงศูนย์เบิกบานและแจ่มใสเป็นสุข เขาหัวเราะได้บ่อยครั้ง และชวนปรียานุชสนทนาถึงเรื่องราวต่างๆ ด้วยน้ำเสียงอันบ่งบอกถึงความสุขสบายใจ ตรงกันข้ามกับปรียานุช ซึ่งบัดนี้ดูเหมือนเธอจะเป็นเพียงผู้ฟัง ไม่ใช่ผู้พูดดังเช่นเคย แต่พงศูนย์ไม่ได้สังเกต เพราะเขามัวตื่นเต้นกับการมาของนายแพทย์กำภู และไม่เพียงแต่พงศูนย์เท่านั้นที่ตื่นเต้นยินดีของนายแพทย์ผู้นี้ แม่แก้ว นายมั่น และแมน ก็พลอยพากันตื่นเต้นดีใจด้วย เพราะรู้ว่าเขาอาจจะทำให้คุณพงของพวกตนพ้นจากความเป็นคนพิการ นางสาวนวกิจคนสุดท้ายสะดุ้งจนสุดตัวเมื่อได้ยินเสียงรถแล่นเข้ามาในสุริยาน้อย เด็กสาวรีบแหวกม่านบังตาดูหน้าต่าง ซึ่งเธอก็ได้แลเห็นนายทิมกำลังเปิดประตูรถให้ใครคนหนึ่งก้าวลงมา เขาผู้นั้นเป็นชายหนุ่มใหญ่ ผิวขาวสะอาด รูปร่างเตี้ยกว่าพงศูนย์เล็กน้อย แต่มีความสมบูรณ์กว่า แม้จะยังไม่แลเห็นใบหน้าของเขาถนัด ปรียานุชก็รู้ดีว่าเขาจะเป็นใครไปไม่ได้ นอกจากนายแพทย์กำภูไพชยนต์ เธอเฝ้าภาวนาขอให้มีร่างของท่านขุนตามเขาลงมาจากรถ แต่เธอก็ไม่เห็นมีใครก้าวลงมาอีก นอกจากเขานายแพทย์กำภู ปริยานุชนวกิจพยายามทำใจให้เป็นปกติเมื่อแม่แก้วได้เข้ามารายงานเธอที่ห้องส่วนตัวอย่างนอบน้อมว่า คุณพงษ์ให้ดิฉันมาเชิญคุณน้อยไปพบเธอค่ะ คุณพงษ์ของแม่แก้วอยู่ที่ไหนจ๊ะ ปริยานุชถามเสียงอ่อนหวาน อยู่ในห้องนั่งเล่นค่ะ เอ่อ คุณพงษ์อยู่คนเดียวเหรอจ๊ะแม่แก้วเด็กสาวเลียบเคียงถาม ครั้นแล้วเธอก็ต้องหัวใจเต้นแรงใบหน้าเปลี่ยนไปเล็กน้อยเมื่อได้ยินแม่แก้วตอบว่า เธอคุยอยู่กับคุณหมอกัมพูค่ะ แม่แก้วไปก่อนเถอะจ้าประเดี๋ยวฉันจะตามไป นางสาวนวกิจคนสุดท้ายตัดสินใจบอกและพอแม่แก้วเดินจากไปแล้วเธอก็เดินกลับไปกลับมาอยู่ในห้องอย่างครุ่นคิดในที่สุดเธอก็หันไปถามเจียนว่า จะต้องทำอย่างไรดีเจียนจ๋า คุณน้องไม่ต้องทำอะไรหรอกค่ะนอกจากทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้เข้าไปพบคุณพงศูนย์ด้วยกิริยาท่าทางเป็นปกติ เจียนบอกคุณน้องของหล่อน แล้วคุณหมอกัมพูนั่นละจ๊ะ คุณหมอกัมพูนั่นจะมาทำอะไรคุณน้องได้คะในเมื่อคุณพงศูนย์เธอจะต้องแนะนำกับคุณหมอกัมพูว่าคุณน้องเป็นคู่หมั้นของเธอ และเรื่องอะไรคุณหมอจะมาคัดค้านว่าไม่ใช่เจียนคิดว่าถึงเขาจะสงสัยอย่างไรก็คงไม่กล้าพูดออกมาหรอกค่ะ นางสาวนวกิจคนสุดท้ายตัดสินใจบอกและพอแม่แก้วเดินจากไปแล้วเธอเดินกลับไปกลับมาอยู่ในห้องอย่างครุ่นคิดในที่สุดเธอก็หันไปถามเจียนว่า น้องจะทำอย่างไรดีเจียนจ๋า คุณน้องไม่ต้องทำอะไรหรอกค่ะนอกจากทำไม่รู้ไม่ชี้เข้าไป พบคุณพงศูนย์ด้วยกิริยาท่าทางเป็นปกติ เจียนบอกคุณน้องของหล่อน แล้วคุณหมอกัมพูนั่นล่ะจ๊ะ คุณหมอกัมพูนั่นจะมาทำอะไรคุณน้องได้คะในเมื่อคุณพงศูนย์เธอจะต้องแนะนำกับคุณหมอกัมพูว่าคุณน้องเป็นคู่หมั้นของเธอแล้วเรื่องอะไรคุณหมอจะมาคัดค้านว่าไม่ใช่เจียนคิดว่าถึงเขาจะสงสัยอย่างไรก็คงไม่กล้าพูดออกมาหรอกค่ะ แต่เขาอาจจะพูดกับคุณพงศูนย์สองต่อสองเมื่ออยู่กันตามลำพังก็ได้นี่จะเจียน ปริยานุชไม่คลายความวิตก เจียนคิดว่าเขาอาจจะไม่พูดก็ได้ค่ะ เขาจะเอาอะไรมายืนยันกับคุณพงศูนย์กันคะว่าคุณน้อย ว่าคุณน้องใช่คุณน้อยหรือมิใช่ในเมื่อคุณพงศูนย์เองเธอไม่ได้แคลงใจสงสัยอะไรชั่วแต่เพียงเห็นภาพถ่ายเท่านั้นมายืนยันกันไม่ได้หรอกค่ะเพราะภาพถ่ายกับตัวจริงน่ะผิดกันลิบลับถมไป เจียนพยายามชี้แจงให้นายสาวคลายความวิตกกังวล ครั้นแลเห็นเธอนิ่งฟังโดยไม่โต้ตอบว่าอะไร หล่อนก็พูดต่อไปว่า เจียนขอให้คุณน้องทำใจให้สบายเถอะค่ะ แล้วก็ เอ่อ แล้วก็รีบไปพบคุณพงศูนย์เสียป่านนี้คงกำลังคอยคุณน้อยอยู่ค่ะ มันก็มีอยู่ทางเดียวเท่านั้นคือน้องต้องไปพบคุณพงศูนย์ส่วนเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นนั้นจะเป็นอย่างไรก็ช่าง น้องไม่อยากกังวลแล้วจ้า ปริยานุชพูดอย่างทอดอาลัยพร้อมกับเดินออกไปจากห้องของเธอเพื่อพบพงศูนย์แม้ว่าจะทำจิตใจให้เข้มแข็งสักเพียงใด ปริยานุชก็อดที่จะสะทกสะท้านหวาดหวาดหวั่นไม่ได้ที่จะต้องเผชิญหน้ากับนายแพทย์กำภูไพชยนต์ เด็กสาวจรดปลายเท้าเข้าไปในห้องนั้นอย่างแผ่วเบาแต่กระนั้นก็ยังทำให้การสนทนาของชายหนุ่มทั้งสองชะงักลงปริยานุชรู้สึกกายเย็นเฉียบเมื่อรู้ตัวว่าเธอกำลังเป็นเป้าสายตาของนายแพทย์หนุ่มแต่จะอย่างไรก็ตามเธอก็ได้เดินตัวตรงไปยังพงศูนย์โดยแสดงประหนึ่งว่าเธอไม่แลเห็นความฉงนสนเท่จากดวงตาของกำภู คุณน้อยเหรอครับพงศูนย์ถามยิ้มยิ้ม ค่ะน้อยเองเธอตอบด้วยน้ำเสียงและกริยาท่าทางที่เป็นปกติเมื่อทรุดตัวลงนั่งบนเก้าอี้เรียบร้อยแล้ว และในที่สุดพงศูนย์ก็พูดขึ้นอีกว่า คุณน้อยรู้จักกับนายแพทย์กำภูไพชยนต์เสียสิครับ บอกปริยานุชจบเขาก็หันไปทางทิศทางซึ่งมั่นใจว่ามีกำภูนั่งอยู่แล้วก็พูดว่า นาฏวดีนวกิจคู่มั่นของผมกำภู ปริยานุชแอบแลเห็นแววสงสัยเคลือบแคลงใจจากดวงตาของนายแพทย์กำภูไพชยนต์ขณะที่เขารับไหว้เธอแล้วพูดว่า ยินดีที่ได้รู้จักครับคุณนาฏวดี จะเป็นด้วยอุปาทานหรืออย่างไร ปริยานุชไม่อาจจะตอบได้ในเมื่อเธอบอกตนเองว่า นายแพทย์หนุ่มเน้นหนักคำว่านาฏวดี เช่นเดียวกันค่ะเธอพยายามตอบเขาด้วยน้ำเสียงราบเรียบและหันไปถามคู่มั่นของพี่สาวอย่างอ่อนหวานว่า อย่างอ่อนหวานว่า แม่แก้วจัดที่พักให้คุณหมอกำภูเรียบร้อยแล้วเหรอคะคุณพงษ์ เรียบร้อยแล้วครับแต่ถ้ามีอะไรบกพร่องคุณน้อยช่วยดูดูให้ผมด้วย ค่ะ เด็กสาวรับคำพร้อมกับหันมาชวนนายแพทย์หนุ่มสนทนาว่า คุณหมอกำภูจะพักอยู่ที่สุริยาน้อยนานไหมคะ อย่างน้อยก็ประมาณหนึ่งอาทิตย์ครับเพราะผมเป็นห่วงทางโน้นแต่ถึงอย่างไรผมก็คงจะไปไปมามาระหว่างกรุงเทพกับประจวบอยู่เสมอ เขาพูดยิ้มยิ้มอย่างคนอารมณ์ดี นายแพทย์กำภูไพชยนต์ไม่ใช่ชายหนุ่มที่อยู่ในประเภทหล่อเหลาและคมสันแต่ก็มีอะไรหลายอย่างในตัวเขาที่ก่อให้ผู้พบเห็นเกิดศรัทธาเลื่อมใสปริยานุชบอกตนเองว่าถ้าเธอไม่หวาดระแวงในเรื่องที่เกรงว่าเขาจะล่วงรู้ความลับของเธอแล้วเธอคงจะคุยกับเขาได้อย่างปลอดโปร่งโล่งใจ แต่ถึงอย่างไรเธอก็รู้สึกเป็นกันเองกับเขาและเชื่อมั่นว่าถึงเขาจะรู้ความจริงภายหลังเขาก็อาจจะให้ความร่วมมือกับเธอเมื่อเธอได้ชี้แจงเหตุผลบางประการให้เขาเข้าใจ ถ้าเช่นนั้นดิฉันก็คงจะกลับไปก่อนคุณหมอกำภูค่ะ เด็กสาวพูดอย่างเป็นกันเอง ทำไมคุณนาฏวดีรีบกลับเร็วนักล่ะครับ กำภูถามพงศูนย์จึงรีบตอบแทนว่า คุณน้อยมาอยู่หลายวันแล้วตั้งแต่ผมไม่สบายจนกระทั่งหาย คุณเป็นอะไรไปล่ะ ผมเป็นมาลาเรียเสียหลายอาทิตย์ การที่ผมขอให้คุณน้อยอยู่ก็เพื่อให้เธอรอฟังคำตอบของคุณเกี่ยวกับเรื่องในตาผม นายสุริเยนพูดยิ้มยิ้มอารมณ์ของเขาแจ่มใสเต็มไปด้วยความสุขความหวังซึ่งทำให้ปรียานุชมองดูนายแพทย์หนุ่มเป็นเชิงถาม กัมพูได้แต่มองดูเด็กสาวด้วยสายตาซึ่งผู้ถูกมองไม่อาจจะเข้าใจได้แต่เธอก็ไม่ได้เอาใจใส่เพราะเธอมัวแต่ตื่นเต้นปีติในคำตอบของเขาที่ว่า ผมคิดว่าอย่างช้าหกเดือนข้างหน้าดวงตาของพงศูนย์อาจจะพอแลเห็นอะไรบ้างเพียงรางๆจบบทที่สิบห้า